การแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2565 วัดป่าอัมพสันติวัน เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 เวลา 8:30 น.ที่วัดป่าอัมพสันติวัน พระออมทรัพย์ ปัญญาทิตโต เจ้าอาวาสวัดป่าอัมพสันติวัน เป็นประธานสงฆ์ การแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2565 โดยมีนายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม และรองศาสตราจารย์ดร.สุวกิจ ศรีปัฏฐา นายกพุทธสมาคม ยุวพุทธิกสมาคม พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู นักเรียน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้กำหนดจัดโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2565 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 12 กรกฎาคม ถึง 3 ตุลาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณีบุญเข้าพรรษา ประชาสัมพันธ์การแสดงพระธรรมเทศนาในเทศกาลเข้าพรรษา ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมแก่พุทธศาสนิกชน ตลอดจนเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้กับประชาชน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย ตัวแทนพุทธศาสนิกชนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สวดสารพัญญะ และขณะจุดธูปเทียน ชาวคุ้มได้สวดสารพัญญะ พิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปล พระออมทรัพย์ปัญญาทิตโต เจ้าอาวาสวัดป่าอัมพสันติวันเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา จากนั้นได้มีผู้มีจิตศรัทธารวมถวายกัณฑ์เทศน์ พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี